เกมวันนี้เป็นไงบ้างครับตังก็เล่นคู่คี่สูสีแต่จังหวะที่เด็ดที่ขาดเราดีกว่านะครับ
ครับก็ก็ถือว่าทั้งสองทีมเล่นเล่นเล่นได้ตามเอ่อมาตรฐานนะครับก็ก็แลกกันสนุกนะครับก็ก็อยู่ที่จังหวะที่เราจบได้เท่านั้นครับ
ครึ่งแรกจะเห็นว่าทุกคนดูล้าๆตื้อๆเป็นเพราะว่าผ่านเกมเล่นกลางสัปดาห์เล่นอะไรมาจนทำให้ล้าหรือเปล่าครับ
อืมด้วยด้วยด้วยความที่ที่เราต้องระมัดระวังเกมโต้กลับด้วยนะครับแล้วก็อากาศด้วยครับแต่แต่มันก็ก็เป็นข้ออ้างไม่ได้ครับก็ ก็โอเคครึ่งหลังเราก็ยกยกมาตรฐานการเล่นของเราขึ้นมาได้ดีครับผม
ลูกแอสซิสต์ที่ให้พี่มุ้ยอะครับ
ครับก็มันมีจังหวะครับก็เลยก็เห็นเห็นพี่มุ้ยวิ่งวิ่งไปแล้วก็ก็ให้ครับปกติ ก็ก็ก็ถือว่ามันมันเป็นคุณสมบัติของกองกลางครับผม
จะเห็นได้ว่าครึ่งหลังร่วมแรงร่วมใจกันกลับมาจนสามารถเล่นดีได้มีโอกาสจะจบ สองศูนย์ สามศูนย์ แต่ทำไม่ได้เสียดายไหมครับ
ก็เสียดายครับผมว่าถ้าเกิดมันมันสองมันสามเงี้ยมัน
เล่นง่าย
มันเล่นง่ายขึ้นแล้วก็เอ่อ ตอนที่ลุ้นแชมป์เนี่ยคือมันก็มีผลด้วยอะไรเงี้ยครับก็ก็โอเคเราก็ต้องไปปรับตรงนี้ให้ให้มันชัวร์มากขึ้นครับ
วันพุธครับกลางสัปดาห์อีกแล้วราชบุรีฝากอะไรถึงกองเชียร์วันนี้แล้วก็วันพุธที่จะเข้าเข้ามาให้กำลังใจ
ครับก็อันดับแรกเลยคือขอบคุณแฟนบอลที่ที่ตามมาเชียร์วันนี้นะครับแล้วก็ วันพุธก็อย่าลืมมาให้กำลังใจเราเยอะๆนะครับในบ้านนะครับก็โอเคครับฝากฝากทุกคนด้วยครับมาให้กำลังใจเราก็จะทำผลงานให้มันดีๆขึ้นไปเรื่อยๆครับผมครับ
พักผ่อนนอนเยอะๆนะครับ